ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวมีดทำครัวนะครับ JEETEE
คิตตี้
5 ชิ้นนะครับ
5 ชิ้นเลยครับ
เป็นเซตมีดนะครับ
ใช่ มีที่สแกนด้วย
เมื่อวานก็ สั่งกระทะมาพร้อมกันนะครับ แต่ว่าอันนี้ทำแยกกันนะครับมีดครับ
ใช่ ทำแย่
คุณหลานแล้วก็มาเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า ชอบรีวิวมากนะครับ ชอบดูรีวิวใน YouTube มาก
เปิดดูด้วยนะ
โอเค
เอามาเป็นชิ้นเลย
นี่ ดึงออกมาเลยครับ กล่องก็มันจะเป็นมีที่เก็บมีดด้วยนะครับ ไหน
ออกมาเลย
นี่ครับ กล่องเป็นสีขาวสวยเนียนๆเลยครับ
ได้ เฮ้ เอาไว้เก็บมีด
มีกรรไกรด้วย
ไหนดูขอดู
GT นะครับ
GD เปิดดูเลยครับ
โอเค เรามาเปิดดูกันเลยว่ามีดเป็นไงบ้าง แต่ต้องระวังมีดนะครับ
นี่ ครับ นี่อันแรก
ระวังมีดด้วยนะครับ อันนี้ที่เก็บมีดนะครับ
อันนี้เป็นก็คือ
ที่เก็บมีดให้ทีละอย่างทีละอย่างครับ
อันนี้ เลยค่ะ
ต้องทีละอย่าง
หมดเลยครับ
ที่เก็บมีด
แล้วก็
อ๋อ เป็นตรงนี้เป็นยางครับ น่าจะเป็นที่เสียบมีดเข้าไปเลย
อันนี้ที่ใส่มีด
ครับ อันนี้ก็คือเซตมีดแหละครับ
ใส่มีด ลองแกะดู นี่
เดี๋ยวเพิ่งครับ
เสียบ ตรงนี้แหละ ใส่เลย
ค่อยๆระวังมีดครับ มันคมครับ
โอ้มีกรรไกร
โอเค นี่ครับกรรไกร
แล้วก็
ชิ้นที่หนึ่งครับกรรไกร สีขาว
อีก
นะครับ เดี๋ยวใส่กรรไกรไปก่อน ไม่รู้ กรรไกรนะ ไม่รู้ตรงถูกที่หรือเปล่านะครับ
อ่ะ
แล้วก็มีด
แล้วก็อันนี้
เล็ก
อันนี้มีด
แต่เรายังไม่แกะ ห่อนะครับ เดี๋ยวใส่ไปเลย โอเค
อีกอย่างแค่
แล้วก็นี้มีด ใหญ่ขึ้นมา นิดนึงครับ เดี๋ยว ให้เพื่อนๆดูชัดๆ
ต่อไปนี้ใหญ่มาก
ใช่เหลืออันสุดท้ายใหญ่มาก เดี๋ยวเพิ่งนะทีละอัน
โอเค
ทีละอัน มีดก็ไม่รู้ทำมาจากอะไรนะครับ ไม่รู้ว่าเขามีเหล็กเรียก
อีกอันหนึ่งครับ ยินดีด้วยครับ
พิเศษหรืออะไรหรือเปล่า โอเค เป็นสแตนเลสนะครับ stainless steel ไม่เป็นสนิมแน่นอนนะครับ
อันนี้จะเป็น
เดี๋ยวครับ5 ชิ้น
อันต่อไป
โอเค
อันต่อไปมีดใหญ่
อ๋อ ทั้งหมดก็คือนี่มีดใหญ่เลยครับ
ใช่
ทั้งหมดรวมที่เก็บด้วยนะครับ เป็น5ชิ้นครับ
5 ชิ้นเลย
นี่มีดอันสุดท้ายครับ อันนี้ใหญ่ที่สุดเลยครับ
ใช่นี่ใหญ่มาก
ครับ
กับข้าวโพด
แล้วก็ อันใหญ่ต้องใส่ตรงกลางนะครับ
ใส่ลงเลย
ใส่อันตรงริมไม่ได้
ใช่
นี่ครับ
โอเค
ใส่ตรงกลาง
ใส่ตรงกลาง
น่าจะคมมากเลยครับ
โอ้โห
นี่ครับเรียบร้อย ตรงนี้รูนี้ก็น่าจะเป็นที่เก็บกรรไกรครับ นี่
ใช่ เป็นรูแบบนี้เลย
เดี๋ยวผมอ่านสเปคให้ฟังนะครับ
ได้ครับ
Material นะครับ เป็น stainless steel แล้วก็ Color สีขาว Color White นะครับ แล้วก็ Feature นะครับ ก็คือเป็น High Hardness Steel นะครับ เป็นเหล็กที่มีความแข็งแกร่งสูงแล้วครับนะครับแล้วก็
steel ใช่แข็งแกร่งมาก
คม
คม
มีความคมแล้วก็ fully forged
มีความ ฟูลี่
construction นะครับ
คอนสตรักชั่น
ประมาณว่าไม่แน่ใจนะครับ
ไม่แน่ใจ
ขอผ่านนะครับ
ขอผ่านครับ
เพื่อนๆที่เข้าใจก็
ก็
ให้อ่านให้เพื่อนๆเข้าใจเฉยๆ
ไหน ให้เข้าใจเฉยๆเป็นพุทธ
full set include ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ
ใช่เจไม่ต้องพูด เดี๋ยวเพื่อนงง Kitchen ประมาณนี้ครับ เพื่อนๆดูเลยครับ แต่กล้องน่าเป็นกล้องหน้าน่าจะต้อง
มีอีกด้านหนึ่ง
เพื่อนๆน่าจะแคปไปจับภาพดูได้นะครับ สเปค
มีอีกด้านหนึ่งกัน
ฮะ
อีกด้านหนึ่ง
อีกด้านหนึ่งก็เป็นทริปวิธีใช้ภาษาอังกฤษเหมือนกัน น่าจะลำบากอยู่ครับ
ครับ
แปลไม่ออก
ใช่
ลองใช้ Google แปลนะครับ หมดแล้วครับเพื่อนๆในกล่องไม่มีอะไรแล้วครับ
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็นี่เขาจะ อันนี้เป็นกระดาษที่ห่อมีดมาครับ ปลอดภัย
ครับ
ปลอดภัยสูง
สูงมากเวอร์แซ่แห่
ปลอดภัยเวอร์นะครับ
ปลอดภัยเวอร์
ก็ ประมาณนี้นะครับทุกคน ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ทุกคนรับชมครับ
ครับ
นี่ครับ
ตัว
JEETEE
ที่สี่
ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ คุณหลานกับผมก็จะมาทำคลิปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดซื้ออะไรมาก็จะมารีวิวนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย